ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้แอดอยู่ต่างจังหวัดนะคะอยู่จังหวัดหนองคายฝนตกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ มรสุมเข้าเนาะค่ะเนาะ ฝนตกเบิดมื้อค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่ เลิกภารกิจแล้วนะคะแอดก็เลยคิดฮอดท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน ก็เลยได้นำ ท่านผู้ชมมาพบกับ อัปเดต ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเนาะค่ะเนาะเว้าค่อยจักหน่อยเพราะว่าออกมาอัดข้างนอกนะคะ ท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางสำหรับมื้อวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะคะเป็นตัวเลขที่มีความ น่าจะเป็นสูงสุดอยู่เด้แอดว่าตามนี้นะคะเพราะว่า จากสถิติการชนกัน ออกมา 3-4 งวด คือจะ ตรงบนล่างนะคะ แต่ว่างวดมื้ออื่นนี่สิเป็นคือจังเฮาคาดไว้บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮากลับไป เบิ่งนำกันนะคะท่านผู้ชมค่ะอธิษฐานเอาเด้อว่าขอให้ตัวเลขแนวทางที่เจ๊นางลงนี้ แม่นปานจับวางนะคะให้แม่นปานจับวางว่าจังซี่โลดเนาะค่ะเนาะ ขอพระกุศลผลบุญนะคะเจ้าที่เจ้าทางได้ จับวางให้ตามนั้นนะคะ ตามนั้นก็คือตัวเลขแนวทางที่เจ๊นางฟันให้นะคะท่านผู้ชมค่ะมีชุดฟันให้บนล่างด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาพบพ้อคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ออกไป อย่าลืมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางที่เจ๊นางจะนำเสนอนี้ สิมักสิชอบบอนำเจ๊นางบอนะคะ สิตรงใจท่านผู้ชมบอนะคะ บ่มักบ่ชอบก็จดไว้พิจารณาเบิ่งนะคะ ว่าตัวเลขแนวทางนี้ สิเป็นไปตามคาดบอของแลงวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะคะไปชมด้วยกันเลยค่ะ
เงียบอยู่ใช่ไหม
ค่ะท่านผู้ชมค่ะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางสำหรับมื้อวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะคะ ชุดตัวเลขแนวทางของเจ๊นางต่องวดนะคะ จับคู่ให้เลยนะคะเที่ยวดีอาจจะหลายชุดแต่จะเน้นให้เฉพาะ ชุดที่คิดว่า จะแม่นจะใช่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ชุดแรกนะคะ 24 25 27 28 29อย่าตกใจว่าหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดจะตัดให้อยู่57 58 78 26 35 36 56
ขอบคุณนะคะ สบาย ที่เชลฟี่ เจอกัน tomorrow ตอนเย็นนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้แม่เก็บของให้เกือบหนู มีห่อโซฟานะ ล็อกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้า ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเน้นนะคะ จะเน้นไปที่ 2992 3553 เน้นสุดๆ เอาตัวมันไปเรื่อยตัวฟันตาไปเรื่อยคือ 92 กับ 53 ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัว 392 บน 92 ล่าง 53 เอาท่านผู้ชมค่ะถ้ามักถ้าชอบตามเจนางก็จัดไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทาง พิจารณาตามสูตร พิจารณาตามสูตรนะคะ พิจารณาตามสูตร อันนี้ชุด 3 ตัว 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง แอดบ่ได้บอกว่าตัวเลขแนวทางชุดนี้ จะใช่ 100% แต่เป็นแค่ เป็นการ เฮ็ดไปตามสูตร แล้วก็เป็นการคาดคะเนความน่าจะเป็นของตัวเลขนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าเชื่อแอดก็เอาตามแอดนะคะ ชุด 3 ตัว 392 ชุด 2 ตัวบน 92 2 ตัวล่างคือ 53 นะคะ ชุดเต็ม วิ่งรูดที่ 2 กับ 3 มี 24 25 27 28 29 26 53 58 78 36 แล้วก็ 56 นะคะ ฟันเน้นๆคือ 92 กับ 53 จับชุด 3 ตัวให้คือ 392 แยกชุดให้บน 92 ล่าง 53 อันนี้คือชุดตัวเลขแนวทางที่ท่านผู้ชมจะนำไปพิจารณา ในวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะคะ 2 ทุ่มครึ่งเจอกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมเอาชุดนี้ไปเปรียบเทียบกับชุดพิเศษก็ได้ ชุดพิเศษของเราจะมาประมาณ 5 โมงครึ่งประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะมาเทียบให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นคนละสูตร แต่มันสามารถที่จะคัดกรองเปรียบเทียบได้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนก็จดไว้ แคปหน้าจอไว้ มื้ออื่น เดี๋ยวเฮาจั่งมาพิจารณากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมขาตามนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี อย่าลืมแชร์ไปนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนที่แชร์ไปแล้ว ขอให้โชคหมานทุกจันทร์พุธศุกร์นะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่สนับสนุนที่ดูแลกันมาตลอดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาตัวเลขแนวทางของแต่ละอาจารย์มาลงในคลิปต่อไป แล้วก็สรุปรวมให้ทุกท่านทุกคนได้รู้จักนำเนาะค่ะเนาะ โดยคลิปท้ายสุดก็คือจะเป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางชุดพิเศษ ตัวที่ชนกัน ซึ่งเมื่อวานนี้ชนกันอยู่สองสามชุดเนาะค่ะเนาะ หนึ่งในนั้นก็คือ 42 ตรงๆ นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาด 23 วันพุธที่ 23 ตามต่อนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ